ของแต่ละจังหวัดนะครับ เอาจากจังหวัด นะดอนว่าเผือนมีมีดเอาจังหวัดกระบี่ครับ <laughs> เป็นเงินสองหมื่นสองพันบาทครับ นะ อ่าจากกระบี่ เกปรุงไรไม่ตรงไร เออจังหวัดสงขลาครับส่งสีแดง หนึ่งหมื่นบาทครับ แล้วต่อไป จังหวัด นครศรีธรรมราชครับตามคิวเราเห็นยืนเพื่อเอาปนัน นครศรีธรรมราชก็เหมือนกับสุราษฎร์กับพวกเราปรุงไรครับ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยครับตาโห <laughs> น้องไว้น้องทุกกัญญาครับน้องกัญญา เออพัทลุงกับรองที่แดง ก็เหมือนกับสงขลานะ ก็อันนี้หนึ่งหมื่นใช่ไหมน้องครับหนึ่งหมื่นบาท ไม่พอว่าเราเออ หนึ่งแสนสองหมื่นแต่ว่าเราบอกให้มานี่ นะเผื่อจะเอาปีเดียวถ้ามื่นห้าขึ้น ทำรองใจกับเอาน้องน้องอ่า หัวปืนอ่าได้ตั้งกลับบ้านแล้วทีนี้ <laughs> นะ เพิ่ม นะ นี่ทำมาเรื่องไล่กับช่วยห้ามกับป๋าออกมา อ่านี่เลยครับนี่ได้ได้ถึงความสามัคคี ผมบอกเลยไม่จะทำได้ทุกตระกูลที่ได้ยีไปตรัง ในยี่ห้าปี นะอย่างพี่ครั้งยี่ห้าแล้วแต่ว่ามันติดโควิดเนี่ย นะครับ ของเรานี่มันคุ้มแต่ก็เข้มแข็ง นะครับ เยือกเย็นแก้ปัญหาได้ ทำกันที่อยู่ได้ครับก็คือความโปร่งใส ตรวจสอบได้ทุกจังหวัดว่าเขาทำมาเป็นหรือ นะครับ ครับก็ แล้วก็น้อง เออเพลงเพลงชูมานี่น้อง
แต่ว่าไม่เห็นสีสมพรนั่นเลยนะ
ชูมณีตระกูลนี้มีมายาวนานตั้งรกถิ่นฐานผูกพันรักกันบางคนทำงานต่างแดนมีลูกมีหลานมีแฟนรวมแขนอยู่กินนานมา ชูมณีสกุลนี้มีหลายจังหวัด ซื่อตรงซื่อสัตย์ลูกหลานไม่เสื่อมศรัทธา รักพระมหากษัตริย์ทำวาจาไม่อิจฉาไม่เบียดเบียนใคร ชูมณีเดี๋ยวนี้ทุกที่จัดงาน สืบสายสัมพันธ์พบปะสังสรรค์รวมใจ ถามข่าวถามคราวพี่น้องว่าเป็นอย่างไร สบายดีไหม เยื่อใยห่วงใยให้กัน นายชูชูมณีจากพัทลุง มีใจหมายมุ่งตัดสินใจโยกย้ายถิ่นฐานมาอยู่ชวา ตำบลนา